มาที่อีกเรื่องหนึ่งอัปเดตกันนิดนึงสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกตอนนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อเนี่ยกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านคนเสียชีวิต หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะคะ แล้วล่าสุดในส่วนของผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกออกมาทวิตข้อความด้วยประกาศว่าตัวเองเนี่ย ได้รับเชื้อเพราะเอ่อต้องกักตัวเองเพราะว่ายังไม่ได้รับเชื้อนะคะคือต้องกักตัวเองเพราะว่าไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด นั่นก็คือนายแพทย์ทริโดสอัธนอมกรีบีเยซูสเป็นผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยแหละเขาบอกว่าเขาจะประกาศกักตัวเองหลังพบว่าเขาเนี่ยไปสัมผัสกับผู้ที่มีผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยยังรู้สึกสบายดีแล้วก็ไม่ได้แสดงอาการของโรคออกมานะคะแล้วก็จะกักตัวในช่วงหลายวันข้างหน้านี้เพื่อที่จะเป็นไปตามข้อกำหนดของ WHO แล้วก็จะทำงานที่บ้านด้วยนะคะนายแพทย์กรีบีเยซุสออกมาเตือนด้วยนะคะบอกว่าให้ทั่วโลกเนี่ยเตรียมความพร้อมสำหรับการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า แล้วก็เรียกร้องให้ประเทศต่างๆเนี่ยลงทุนด้านสาธารณสุขเพิ่มขึ้นด้วยเขาบอกว่าเมื่อการแพร่ระบาดครั้งใหม่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมและต้องเป็นความพร้อมที่ดีขึ้นกว่าในขณะนี้ด้วยอืมเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยเชื้อก็กลายพันธุ์
ครับ
นะการติดเชื้อก็รวดเร็วยิ่งขึ้นการเสียชีวิตก็อาจจะรวดเร็วยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขให้มากขึ้นอืม
อืม เป็นโรคแห่งความเท่าเทียมจริงๆนะครับเพราะไม่เลือกหน้าเลย
อืมจะรวยจะจนเป็นกันได้หมดนะคะ
เออ เออ